มีรถไฟมาอีกหนึ่งขบวนนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณ37นะครับ โอ้โหดูเมฆฝนนี่ครับเพื่อนๆ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ เดี๋ยวจะโดยสารขบวนนี้นะครับกลับราชบุรีนะครับ วันนี้ขบวนรถก็ล่าช้าอยู่ประมาณ30กว่านาทีนะครับ ใช้นาต้อมนะครับทำขบวนนะครับ เดี๋ยวนั่งชั้น3นะครับคันที่6นะครับไม่รู้ว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ เอาตอม4107นะครับ ขึ้นรถนะครับ โอ้ โอ้ย นั่งแบบนี้เลยหน้าป้ายเนี่ย ลมแรงมาก ไป